เนี่ยอย่างปัญหาข้อหนึ่งนะเราถามศีลสมาธิปัญญาคืออะไร แล้วก็ข้อสองเราจะ ถามว่าศีลสมาธิปัญญามันทำหน้าที่อะไร เห็นไหมให้รู้จักศีลสมาธิปัญญาแล้วก็รู้จักหน้าที่ของมัน เราก็เอามรรคแปดองค์มรรคแปดมาใช้ได้ เมื่อเราประพฤติอยู่อย่างเนี้ย เห็นไหมพระองค์ยังบอกว่า ตราบใดที่ยังมีพระองค์มรรคแปดยังมีที่ผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในองค์มรรคแปด โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นโยมต้องพยายามอินทรีย์ให้แข็งแรง นะ เนี่ยพยายามปัญหาทั้งหมดเลย ให้โยมจะ รู้จัก รักษาศีลต้องทำอย่างไร
ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย
สำรวมกายวาจาต้องทำอย่างไร
ต้องตั้งใจอย่าให้คนอื่นว่าเรา
เห็นไหมแค่นี้กิเลสอย่างหยาบมันสงบแล้ว